สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของ จุดสูงสุดของการทรงไถ่ จุดสูงสุดของการทรงไถ่นั้น คือการ ตรึงกางเขนครับ และพระเยซูคริสต์คือผู้นั้นที่ถูกตรึงกางเขน และเป็นผู้ที่ไม่ธรรมดาไม่ใช่เป็นคนที่ถูกตรึงกางเขนธรรมดาธรรมดา เพราะอะไรครับเพราะว่าในประวัติศาสตร์ของการประหารชีวิตของพวกโรมันนั้น มีคนที่ถูกตรึงกางเขนหลายคนครับ และไม่ใช่ว่าทุกคนที่ถูกตรึงกางเขนนั้น เขาจะเป็นผู้ทรงไถ่ไม่ใช่ครับแต่พระเยซูคริสต์ครับ พระองค์ทรงเป็นผู้เดียวที่ถูกตรึงกางเขนแล้วนำการไถ่มาถึงพวกเราทั้งหลาย ฉะนั้นพระองค์จึงเป็นจุดสูงสุดของประวัติศาสตร์แห่งการทรงไถ่ครับ และการบังเกิดเป็นเนื้อหนังของพระเยซูคริสต์ ก็เลยกลายเป็นจุดสูงสุดของการ ที่แผนการของพระเจ้านั้นได้เริ่มต้นเมื่อพระเยซูเสด็จมาในโลกนี้ หลังจากที่อาดัมเอวาทำบาปพี่น้องครับ แผนการการทรงไถ่นั้นเริ่มต้น และปรากฏชัดเจนเมื่อพระเยซูเสด็จมาปรากฏ มาบังเกิดในโลกนี้ พี่น้องครับ สำเร็จผล ในที่สุดแล้วก็คือถูกตรึงกางเขนครับ เมื่อพระคัมภีร์ ได้แนะนำผู้ ทรงไถ่ ผู้ที่นำการทรงไถ่มาถึงมวลมนุษยชาติและผู้นั้นมีชื่อว่าหรือมีพระนามว่าพระเมสสิยา ในพระคัมภีร์เดิมนะครับ และในพระคัมภีร์ใหม่ ก็เราจะเห็นครับว่า ค่อยๆแนะนำพระเมสสิยาพระผู้ไถ่ ในเหตุการณ์แต่ละยุคแต่ละสมัย พระคัมภีร์บันทึกชัดเจน และโฟกัสเล็งถึงพระเยซูคริสต์ครับ ด้วยเหตุนี้ประเด็นสำคัญของเราเมื่อเราอ่านพระคัมภีร์ บุคคลที่สำคัญที่สุด ก็คือพระเมสสิยา และประวัติศาสตร์ของการทรงไถ่ที่สำเร็จโดยพระเมสสิยานี้เองครับ ฉะนั้นพี่น้องครับ สิ่งต่างที่เราได้สะสมมาเรื่อยๆ ก็คือโฟกัสอยู่ที่พระเยซู นั่นคือการที่พระเจ้าพระบิดาได้ทรงช่วยมวลมนุษยชาติให้รอดโดยทางพระเยซูคริสต์ครับ และพระองค์ทำงานการทรงไถ่สำเร็จ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเห็นพระสัญญาของพระเจ้าในพระคัมภีร์เดิม เราเห็นว่าพระคัมภีร์ก็แนะนำพระเมสสิยา พระเมสสิยาเกิดขึ้นครั้งแรกในปฐมกาลบทที่3ข้อ15นะครับ พงพันธุ์ของหญิงเมื่อวานนี้เราได้เรียนรู้เรื่องนี้แล้ว และวิธีการที่พระสัญญานี้สำเร็จผล ถูกเปิดเผยผ่านคำพยากรณ์ของอิสยาห์ครับ ว่าหญิงสาวคนหนึ่งจะตั้งครรภ์หญิงพรหมจารีคนหนึ่งจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชายคนหนึ่ง อิสยาห์บทที่7ข้อ14นะครับ หญิงพรหมจารีหรือหญิงสาวคนหนึ่งจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชายคนหนึ่ง คำว่าหญิงสาวหรือหญิงพรหมจารีนี่มีความหมายเดียวกันนะครับ ภาษาฮีบรูเรียกว่าอาร์มา อาร์มาพี่น้องอาจจะรู้จัก อาจารย์ที่ชื่อว่าอาร์มาหรือผู้หญิงสาวที่เรียกว่าอาร์มานะครับก็คือหมายความว่าเป็นหญิงสาวพรหมจารีบริสุทธิ์ครับ ยังไม่เคยมีความสัมพันธ์หรือเพศสัมพันธ์กับผู้ชายเลยพระเยซูถือกำเนิดมาจากมารีสาวพรหมจารีบริสุทธิ์เป็นหญิงสาวที่จะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชายคนหนึ่งซึ่งอยู่ในคำพยากรณ์แล้ว ในที่สุดคำพยากรณ์นี้ก็สำเร็จครับ ด้วยการจุติของพระเยซูคริสต์โดยเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์การปฏิสนธิโดยเดชพระวิญญาณบริสุทธิ์ และการบังเกิดจากหญิงพรหมจารีของพระเยซูคริสต์นั่นเอง พี่น้องครับการที่ พระคัมภีร์นั้นได้บันทึกบรรยาย และค่อยๆเปิดฉากของพระเยซูเข้ามาในโลกนี้ ทำเราเห็นว่านี่คือหนึ่งในแผนการที่สำเร็จไปแล้ว ต่อไปนะครับการตายของพระเยซูหรือการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูบนไม้กางเขนก็ถูกกำหนดล่วงหน้าแล้วเป็นส่วนหนึ่งในแผนการการทรงไถ่ของพระเจ้าเช่นกัน การถูกตรึงของพระเยซูพี่น้องครับเราต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับไม่ใช่เป็นเหตุบังเอิญนะครับ อยู่ดีๆจับพลัดจับผลูพระเยซูก็ถูกตรึงไม้กางเขนแล้วถูกอุปโลกขึ้นมาเป็นพระผู้ไถ่ไม่ใช่ครับ การถูกตรึงของพระเยซูและการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูเป็นพระเมษโปดก ที่ ทรงถูกถวายบูชาเพื่อไถ่บาปเรานั้น เกิดขึ้นไม่ใช่เหตุบังเอิญครับ หรือเกิดขึ้นแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวไม่ใช่ครับ เพราะอะไรครับเพราะว่าพระเยซูได้ตรัสไว้แล้วว่า เมื่อถึงเวลาที่พระองค์จะต้องแบกกางเขนเมื่อใกล้เข้ามาแล้วพระเยซูตรัสว่าเพราะ บุตรมนุษย์จะต้องเสด็จไปเหมือนได้ทรงดำริไว้แต่ก่อนหน้านั้นแล้ว นั่นหมายความว่าครับหมายความว่า พระเยซูทรงทราบว่าพระองค์นั้น จะต้องบนแบกไม้กางเขนครับ พระเยซูจะต้องเสด็จขึ้นไปสู่ไม้กางเขน จะต้อง เข้าสู่ความตาย เหมือนอย่างที่พระเจ้าได้ ดำริไว้ล่วงหน้า หมายความว่าอยู่ในแผนการของพระเจ้านั่นเองครับ และเพราะด้วยความประสงค์นี้เอง พระเยซูตรัสว่าเราจึงมาถึงกาลแห่งกาลนี้ เราจึงมาถึงกาลแห่งกาลนี้ นี่บันทึกไว้อยู่ในพระธรรมยอห์นบทที่12ข้อ27นะครับ ด้วยความประสงค์ของพระองค์เอง พระองค์พระเยซูนั้น ได้มาถึงการที่ต้องสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน ในสวนเกทเสมเนครับที่พระเยซูอธิษฐาน พระองค์ปรารถนาที่จะทำตามพระทัยพระบิดา พระองค์ไม่ปรารถนาที่จะทำตามใจปรารถนาของพระองค์เอง นั่นหมายความว่าความอ่อนแอ ความรู้สึกว่า กลัวครับ ความกลัว ซึ่งเป็นความรู้สึกธรรมดาทั่วๆไปที่มนุษย์ทุกคนพึงจะมี พระเยซูเอง พระองค์ก็มีความกลัวเพราะพระองค์ก็เป็นมนุษย์ 100% และพระเจ้า 100% ในความเป็นมนุษย์ 100% ของพระเยซูนั้น ก็มีความกลัวครับ ก็แน่นอนครับกลัวความทุกข์ทรมาน กลัวความเจ็บปวด แต่สิ่งที่สำคัญที่สุด ที่ต้องเกิดขึ้นบนไม้กางเขนที่พระเยซูกลัวที่สุด ก็น่าจะเป็นการที่ พระองค์จะต้องถูกแยกจากพระบิดาเป็นการชั่วคราว เพราะอะไรครับเพราะว่าพระองค์แบก ความบาปของพวกเราทั้งหลายทุกคน ตรงนี้ทำให้เราเห็นถึงครับ ว่า พระเยซู เอาชนะความกลัวได้ เพราะอะไรครับ เพราะว่า พระองค์มีความปรารถนา ที่จะทำตามพระทัยของพระเจ้า และพระองค์ทรงทราบดีว่าพระองค์ เป็นผู้ที่สูงสุดในการทรงไถ่ต้องทำพระราชกิจนี้ ที่รับมอบหมายหน้าที่นี้ อย่างสมบูรณ์ ฉะนั้นพี่น้องครับกลับมาดูชีวิตของเรา เรารู้ไหมครับว่าพระเจ้า มีแผนการอะไรในชีวิตของเรา และเราตั้งใจที่จะทำให้แผนการของพระเจ้าที่มีในชีวิตของเราแต่ละคนแต่ละคนนั้นสำเร็จมากน้อยแค่ไหนครับ เราตั้งใจปรารถนาที่จะทำตามพระประสงค์ของพระองค์มากน้อยแค่ไหนแทนที่จะทำตามความปรารถนาใจปรารถนาของเราเอง พี่น้องครับเราต้องเลียนแบบพระเยซู นะครับค่อยๆเพิ่มให้มากขึ้นไม่มากก็น้อยเราจะต้อง เลียนแบบพระเยซูครับ เราจะต้องละความปรารถนาส่วนตัวของเรา ทำตามความปรารถนา ส่วนพระองค์ที่พระเจ้าต้องการ พี่น้องครับท่านอัครทูตเปาโลก็ได้เขียนเพิ่มเติมอีกครับว่า พระเยซูทรงวายพระชนเพื่อบาปของเราตามที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์ ด้วยเหตุนี้เองพี่น้องครับ พระเยซูคริสต์พระผู้ช่วยรอดของเราองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราเสด็จมาในโลกนี้อย่างมีวัตถุประสงค์ และพระองค์ดำเนินชีวิตในโลกนี้และสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนตามที่พระคัมภีร์เขียนไว้ ยิ่งกว่านั้นอีกพี่น้องครับพระเยซูทรงเป็นขึ้นจากความตายในวันที่3หลังจากที่ทรงทำลายอำนาจแห่งความตาย ตามที่มีเขียนไว้ในพระคัมภีร์ครับ พระเยซูทำลายอำนาจแห่งความตาย ความตายนั้นครอบงำมวลมนุษยชาติจากประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา และเมื่อพระเยซูทรงทำลายอำนาจแห่งความตายโดยที่พระเยซูทรงเป็นขึ้นจากความตายเองครับ และพระเยซูเป็นผลแรกเป็นผู้แรกที่เป็นขึ้นจากความตายและไม่ตายอีก หลังจากนั้นพี่น้องครับเราเห็นนะครับว่าพระเยซูเสด็จในโลกนี้ อีก40วันหลังจากการเป็นขึ้นจากความตาย และพระเยซูเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ตามที่พระองค์ ได้ ปรากฏให้กับสาวกของพระองค์ได้เห็น ตามที่เขียนในพระคัมภีร์ครับ การเสด็จมาครั้งที่สองของพระองค์ก็จะเป็นเหมือนกัน จะสำเร็จลุล่วงและเกิดขึ้นจริง ตามคำพยากรณ์ในพระคัมภีร์ครับ เหตุการณ์เหล่านี้พี่น้องครับเป็นส่วนหนึ่งในแผนการไถ่ของพระเจ้า เราเองนั้นก็เป็นส่วนหนึ่ง ของแผนการการทรงไถ่ของพระเจ้า พี่น้องเห็นถึงศักดิ์ศรีของเราไหมครับ เห็นคุณค่าของเราไหมครับว่า เราเป็น ผู้ที่มีคุณค่าสูงมาก เราเป็น ของมีค่าสำหรับพระเจ้านะครับ ที่พระเจ้าจะต้องเสียสละพระชนชีพของพระเยซู และไถ่เรากลับคืนมา ฉะนั้นขอให้เรามั่นใจครับ และให้เราภาคภูมิใจ และให้เรามีความหวังในการดำเนินชีวิตต่อไป ไม่ว่าเราจะเหลือชีวิตนี้ ในโลกนี้ไม่นานหรือนานแค่ไหน แต่ว่าพี่น้องครับผมอยากจะหนุนใจครับว่าไม่ว่าเราจะอยู่นาน หรืออยู่ไม่นาน สิ่งที่สำคัญก็คือว่า เรามีชีวิตอยู่ในโลกนี้ ที่เหลืออยู่เราจะทำอะไร ที่เหลืออยู่นั้นเราจะปรนนาตัว เราจะถวายตัว เราจะทำอะไรเพื่อแผ่นดินของพระเจ้า เพื่อตอบสนองต่อพระคุณที่ยิ่งใหญ่นี้ เพื่อให้การทรงไถ่จะสำเร็จ สมบูรณ์ในชีวิตของเราตามแผนการของพระเจ้า ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดา ข้าพระองค์หลาย ขอขอบพระคุณพระองค์จากใจจริง สำหรับพระเยซูคริสต์ ผู้ได้ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน ทำให้แผนการการทรงไถ่ตามพระสัญญาของพระเจ้าสำเร็จ ขอขอบพระคุณพระองค์ และขอถวายตัวถวายชีวิต ถวายทรัพย์สินสิ่งของที่พระองค์ประทานให้นั้นกลับคืนสู่พระองค์ เพื่อที่แผนการการทรงไถ่ของพระองค์ก็จะสำเร็จเสร็จสิ้นสมบูรณ์ในชีวิตของข้าพหลายในภายภาคหน้า ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาอำนวยพระพรกับผู้ที่ได้ยินได้ฟัง พระวจนะของพระเจ้า ได้ยินได้ฟัง พระสุรเสียงของพระองค์แล้วประพฤติตาม ขอการทรงนำของพระองค์อยู่เหนือชีวิตของข้าพงหลาย และพระคุณความรักของพระองค์จะอยู่กับข้าพงหลายด้วยเถิด ข้าพงหลายทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้และวันต่อๆไปนะครับขอพระเจ้าอวยพร พี่น้องครับ จะเป็น พระคุณอย่างสูงและจะเป็นพระพรให้กับพี่น้องคนอื่นหากพี่น้องได้แชร์ เรื่องราวต่างๆในเสียงศิษยาภิบาลต่อๆกันไปนะครับขอขอบพระคุณครับพระเจ้าอวยพรครับ
พระคริสต์เป็นเจ้าชีวิตของข้า ทรงเป็นสง่าราศี อย่าให้ข้าลืมเรื่องมงกุฎน้ำ โปรดนำไปถึงกางเขน ให้เห็นอุโมงค์ของพระองค์เจ้า ที่พวกผู้หญิงโศกเศร้า ที่ทูตสวรรค์พิทักษ์รักษา เมื่อบรรจุในอุโมงค์ อย่าให้ข้าลืมเกสเซ มานี อย่าให้ข้าลืมความทรมานอย่าให้ข้าลืมความรักอ่อนหวาน โปรดนำไปถึงกางเขน ให้ข้าเต็มใจ แบกไม้กางเขน ทุกวันจะแบกเดินตาม ให้ข้าร่วมทุกข์กับพระเยซู เพราะพระองค์แบกแทนข้า อย่าให้ข้าลืมเกสเซ มานี อย่าให้ข้าลืมความท รมานอย่าให้ข้าลืมความรักอ่อนหวาน โปรดนำไปถึงกางเขน อย่าให้ข้าลืมเกเสมานี อย่าให้ข้าลืมความทรมานอย่าให้ข้าลืมความรักอ่อนหวาน โปรดนำไปถึงกางเขน อย่าให้ข้าลืมความรักอ่อนหวาน โปรดนำไปถึง กางเขน